จุงกะสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 Official ครับผม ผมก็มาฮอดบ้านเสี่ยอาร์มครับผมเมื่อนี้ก็สิไปถ่ายคอนเสิร์ตไทยรถแห่หน่วยที่หนึ่งครับผม ก็จะเป็นน้องเจน ออย แล้วก็แซดนะครับผม เอ้า น้องบอสก็ไปเหรอ สวัสดีครับ ไปด้วยใช่ไหมนี่ เฮ้ย
ลองเสียงหน่อย
ของจริง เฮ้ย วันนี้น้องบอสไปว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะฝนตกว่ะ เนี่ยครับ ตอนนี้ครับผมกับอ้ายเนี่ยปีเตอร์โซเชียลครับตากล้องไทยรถแห่ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมมัน
เออ
แตกแถววะเนาะ
เป็นรอยรอยเลย
หรือว่ากล้องพังหรอวะ
iPhone บอก
iPhone สิบสอง
สิบหกต้องเข้า
Pro Max ใช่ สิบหกต้องเข้านี่ครับกับตอนนี้ครับล่อเสี่ยอาร์มครับ แล้วก็ทีมงานไทยรถแห่ครับผมนี่น้องบอส น้องบอสร้อยเมียนี่
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ โอ้เสียหายไหนเอาของขึ้นรถยังนี่
ยังเลย
เออ แบบจวดเลย แล้วก็เสี่ยอาร์มเสี่ยอาร์มกำลังอาบน้ำครับพอดีเมื่อคืนนี่เสี่ยอาร์มไปหาหมอมาเนาะครับพี่น้องครับบ่ค่อยสำบายว่าซั่นหมอลำมันนะ <laughs> เสี่ยอาร์มไปหาหมอลำมา มาถึงนี่ประมาณหกโมงเช้าว่างั้น เดี๋ยวมารอเสี่ยอาร์มอยู่ข้างนอกกันเฮ้ากะสมมติว่าคันแม่นเสร็จจากเอ่อไทยรถแห่แล้วนะครับมื้อสองมื้อนี้พวกผมก็สิไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อ่าสิมากทมเนาะมาทั่วกทมแล้วก็สิไปหาสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยจะฝากพี่น้องครับติดตามรับชมครับผม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมไปย่างเข้าไปในบ้านขึ้นฮ้อน ข้างนอกฮ้อนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีเอ้ยตีสองว่าซั่นบ่ายสองครึ่งครับพี่น้องครับ พอดีเราเดินทางเข้ากรุงเทพก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่งจากโคราชเนาะจากบ้านเสี่ยอาร์มช่วงนี้คลิปน้อยแน่ครับพี่น้องครับจักสิถ่ายอิหยังเออคอมเมนต์เข้ามาได้ครับว่า <laughs> ถ่ายอิหยังให้เบิ่งเนาะเอาแดกอะไรครับน้อง
อ้าว
<laughs> เออ
เฮ้ยช่วงนี้กวนตีนเหรอ
ไหนนี่เอ้าปีเตอร์ลืมแก้วนี่
แม่นครับ
โอ้เสียหายต้องเสียเงินซื้อแก้วมาอีกแล้วนี่
ว่าเรามีเงินเดี๋ยวเบิดกัน
เออ <laughs> ไหนจะเอาอะไรไปบ้างนี่ กล่องไหนไปบ้าง
นี่แหละสองลังสังสังรอง
โอ้สังรองเนี่ยบ่
แม่นครับสังรอง
สอง เอ้า เช็คของชาร์จแบตยังนี่
เรียบร้อยครับ
แจ๋ว
เดี๋ยวจะใส่เน้นไทยมัน
เออ สุดขีดสุดตดเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงใครวะ
เสียงคำลอง
เฮ้ยน้องบอสแม่งของจริงว่ะ โอ้แต่งตัวหล่อโพดว่ะ ธรรมดาแล้วคนมีความรักเนาะ
เดี๋ยว
เออ
หมดรักมาหาพี่น้อง
เออ คนมีความรักจริงๆแล้วเขาก็เริ่มพี่เริ่มน้องธรรมดา ตอนนี้เสี่ยอาร์มก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยกำลังวางแผนกันครับผมว่าจะเอาจังไหน
งานบวช ครับ บวช
เป็นบทวะ
พรุ่งนี้งานบวชใช่ไหม
เดี๋ยวผมดู
ปกเออปกติไม่ใช่งานบวชเนาะปกติเขาเลี้ยงพนักงาน
อืมปกติ งานเลี้ยงกับงานวันเกิ่ด
ใช
รอบที่แล้วเป็นงานวันเกิด
คุณยังไม่เคยไป
<laughs>
ตีเนียนอีกแล้ว
เอา
สามรอบแล้วครับมางานนี้รอบแรกก็ลอนตาลเข้ามาใหม่
เออ โอ้ยงานลอนตาลเนอะ
อันนั้นเป็นนั้นติดคลิปเดียวกันไม่ใช่
ผมเกือบได้ไป
อ๋อเกือบ
อันนั้นทิปก็เป็นเป็นหมื่นได้ครับ
ใช่ไหม
ที่เป็นเหมือนจริงแล้วก็
เออ
เป็นหมื่นแต่
แจกอีก
โอ้งานเอาเจ้าเดียวนี่ใช่ไหม
ผมผมตะกล้อง ใช่ผมตะ
ถ้ากล้อง
เจ้า
กล้อง
ได้เท่าไหร่ห้าร้อย
ภาพเดิมนี่ใช่ไหม
เก้าร้อย
เก้าร้อย
โอ้เจ้าตากล้องกับหมานปะเนี่ย
ผมตะกล้องเก้าร้อยแล้วก็งานล่าสุดงานที่สอง
อืม วันนี้ วันนี้หน่วยหนึ่งเราอยู่ไหนนะ
ทวีวัฒนา
ทวีวัฒนา คือที่ไหน
กรุงเทพกรุงเทพ
อ๋ออยู่กรุงเทพ ตอนนี้ครับพี่น้องครับเสี่ยอาร์มกำลังวางแผนงานอยู่ ก็คืนนี้เขาก็สิไปถ่ายคอนเสิร์ตให้รถแห่ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมาถ่ายรถแห่เนาะตอนเช้า
วันเสาร์เขาปิดเขา วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เขาปิดไหมถามเขาก่อน
เออ
น้องป๋า
เป็นลมเลย
เออว่ะ
ต้องถามก่อนเลย
เออว่ะใช่
ป๋าถามเขาเลย
เดี๋ยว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 ต้องทักไปถามเขาเออมีโอกาสปิดนะ
ก็นั่นแหละวันอาทิตย์วันอาทิตย์เขาปิดกันหมด
ปิด เพราะว่าพี่ทักไปยังไม่ตอบเลย
เอาเหี้ย
น่าจะปิด
ปิดเสาร์อาทิตย์เหรอ
น่าใช่
งั้นเอางี้
อ่า
ถ่ายเสร็จวันนี้ก็กลับมาก็ได้
อ่า
กลับมาหรือจะนอนใกล้ๆแถวนั้นก็ได้
อ่า
แล้วค่อยๆกลับมาโคราชก่อน
ใช่
พอถ่ายเสร็จค่อยมาโคราชแล้ววันจันทร์นะ
อ่า
ค่อยวางใหม่ว่า
ใช่อย่างนี้ดีกว่า
อาจจะไปสองคน
ก็คือวันนี้ใช่ไหม วันนี้ถ่ายเสร็จเรามานอนใกล้งาน
อ่าใช่
อ่าเราถ่ายงานเสร็จเราก็ให้กลับมาโคราชก่อน
ใช่ใช่
เนาะ
เพราะว่าส่วนสามสิบเราค่อยขึ้นไปใหม่พร้อมกับสาวน้อยก็ได้
อืม ใช่จัดไป
เออแล้วก็ดูว่าใครจะได้ไป
โอเคนี่เลย
เพราะว่ารอบนี้จะไปยาวรอบ
อืมก็พี่เตรียมเสื้อผ้ามาเพียบอ่ะ
เลย
มันก็เตรียมไว้อยู่
เออ
ได้
สุดสุด
อันนี้เตรียมไปแค่ชุดเดียวพอ
จะออกจากบ้านแล้ว
เออ สุดขี่สุดต๊ด
ได้ชุดเดียวเพราะว่าจะได้นอนใกล้ๆแล้วจะได้ตื่นเช้าไปถ่าย
อืม ได้ได้ได้
เราค่อยกลับมาโคราชก่อนนอนโคราชสักคืนหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไปใหม่
อืม จัดไป นะครับตอนนี้ก็เป็นการวางแผนสุดๆ
วางแผนแบบไม่มีเหี้ยอะไร
เออไม่มีแบบแผนด้วย
ตืดไม่ใช่
ด้วยเซนเซตืด
ไม่ไม่มีอะไรเลยเออ
อืมก็คือแบบ
คือ
เรียกว่าเราต้องดูหน้างานเป็นวันต่อวันเนาะ
ได้มันหลายๆอย่างเลย
อืมหลายอย่างมันมันหลายอย่างหลายแนว แล้วก็เสี่ยอาร์มทำคลิปยังนี่
ยังเพิ่งตื่น
โอ้เพิ่งตื่นวะ นี่นะพี่น้องครับก็ฝากติดตาม
เพราะว่ายอดพุ่งมากตอนนี้
เอ้ย สุดขี่สุดต๊ด
เออ โหดมาก
เออ
มากเลย
ของพี่ยอดรวมเอ่อ real time ห้าหมื่นแล้วตอนนี้
จริงเหรอเดี๋ยวนี้
อือหืออามอ่ะสมมติว่าเฮาถ่ายได้แห่แล้วเฮาสิไปลำเพิ่นโชว์คือว่าบ้านแพงก่อนนะ
เอ่อบ้านแพงน่าจะขึ้นมาวันที่สามสิบเนาะ
อืมสามสิบ
อ่าเราก็รอยี่สิบเก้าปุ๊บเรากลับมาโคราชก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
นะครับส่วนลำเพลินโชว์ก็อยากไปเดี๋ยวดูว่าอันไหนใกล้ๆหรือว่าถ้าถ้าวันนี้เขาเลิกดึกก็อาจจะแวะไปก็ได้เด้
อืม อ่าเดี๋ยวดูก่อนเนาะ อืมแต่เราอาจจะไปทั้งสองวงดิเราไปสองวงแน่นอนเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะแบ่งไปวันไหนแค่นั้นแหละ
ไปสองวงแน่นอนครับ ใช่ครับ
อืม
ก็ฝากพี่น้องรอดูเนาะรอติดตาม
อ่ารอติดตาม
ถ่ายก้อยถ่ายมิวเนาะ
ช่องเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มใช่บ่ได้โอ้คิดฮอดลำเพิ่นโชว์เลยดิบ่ได้พ้อกันหลายบ่แม่นเป็นอาทิตย์กว่าแล้วเนาะสองอาทิตย์เกือบสองแล้ว
ใช่ ใช่
ครับผม
ผมจะถ่ายเพื่อน
เดี๋ยวมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามบรรยากาศนำเด้อครับ ฝากติดตามช่องเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มแล้วก็ปีเตอร์ด้วยนี่ ปีเตอร์ตากล้องไทยรถแห่ครับผม
ครับ ฝากด้วยนะครับ
ตอนนี้ปีเตอร์กี่ sub แล้ว
สามพันห้าแปด
สามพันห้าแปดโอ้โอเคอยู่แจ๋วอยู่
สามครับ
นี่ละเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้เดินทางแล้วพี่น้องครับผม จะพ้อกัน วันที่ สามสิบเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็ต้องไปถ่ายรถแห่ไทยรถแห่ก่อน มีงานอยู่อ่าสระบุรีนะครับผม ถ้าผู้ใดมีงานครับพี่น้องครับคันแม่นรถแห่สาวน้อยเต็มหรือว่า อ่าชอบชื่นชอบไทยรถแห่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม ครับมื้อนี้ครับสาวน้อยนะครับก็ได้ไปเล่นอยู่ที่ เอ่อจังหวัดอิหยังก่อน อะไรนะสกลเหรอหรืออะไรนะ
ยังบ่จำบ่ได้ชื่อหมอง
ที่ไหนนะอาม
ฮะ
วันนี้สาวน้อยไปที่ไหนนะ
อันนี้เล่นอุดรครับ
เอออุดร โอ้อุดรอุดรเสร็จปุ๊บ พรุ่งนี้มีงานไหม ไม่มี
พรุ่งนี้เดินทางมากรุงเทพ
อ๋อพรุ่งนี้เดินทาง ต้องใช้เวลาเนาะ โอเคครับพี่น้องครับฝากพี่น้องติดตามน้ำครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อะไรไหม